ดูกะเอ๊ะลืมแล้ว
ข้างนอกร้อนจังเลย เดี๋ยวต้องเขียนจดหมายไปหาคนรักหน่อย หากระดาษก่อน กระดาษอยู่ไหนนะอ่านี่ไงกระดาษกับปากกาพอดีเลยเนี่ย อ่า จะเขียนเลยถึงย่าเอ๋ดีนะ เขียนว่ารักย่าเอ๋ เอ๊ะแล้วปากกาเขายังไงนะ เอ๊ะอุ้ยปากกาเลยเนี่ย โอ้ นี่เข้าท่าเข้าท่า เอ๊ะปากกาหมึกมันแปลกๆนะ นี่รักย่าเอ๋ เดี๋ยวเราสดจดหมายนี้ไปให้ย่าเอ๋ดีกว่า อ่า ดีมาก เดี๋ยวหาซองก่อนอยู่ไหนนะซอง อ้าว ทำไมเธอมากินจดหมายรักของปู่ซะล่ะ มันกินได้เหรอ มันเป็นกระดาษนะ
กินได้
เฮ้ย ใช่เหรอ
ขนมกระดาษนี้สวัสดี
สวัสดีครับ พบกับช่อง
ช่องปู่ย่าหลานน้องอาลี
เย้ พบกันอีกแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำอะไรกันจ้า
ไม่กินกระดาษค่ะ
ฮะ กระดาษกินได้เหรอ เธอจะบ้าเหรอ เธอเป็นแพ้ไงไปกินกระดาษ
มันกินได้ค่ะปู่
เฮ้ย กินไม่ได้หรอก
แต่เดี๋ยวหนูให้ปู่ชิมดู
กินได้เหรอ
มาชิม
เฮ้ย มันกระดาษกินไม่ได้ มีปากกาเขียนด้วย เขียนอะไรจ้า
เขียน ไม่รู้
อ้าว อ่า
ความรักหรือ
โอ้ย
แบบเป๊ะๆเลย ความรักถึงปู่นะ หนูรักปู่เออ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 
อ่า วาดรูปหัวใจด้วย อันนี้ อันนี้เป็นปากกาจุ๊บจุ๊บนะ ของจุ๊บจุ๊บนี้
Okay.
ทานได้ น้องๆต้องระวังนะ อย่าว่าปากกาเขียนธรรมดามาทานเล่นนะไม่ได้นะ ต้องเอาปากกาของของขนมนะครับ
แต่อย่าเลียตรงเปลือกมันด้วย
อ่า อ่าไหนกินดูซิมันกินยังไง
เพราะ
อืม อร่อยไหมล่ะ
อ่ะใช่ไหม
อร่อยไหมลูก
อร่อย
เนี่ยปู่ลองชิมนะ อืม อืม กรอบเหมือนแผ่นกระดาษเลย นี่หักได้ด้วย
ขนม
อืม อร่อยดีนะ กินคู่กับนี้รสชาติมันเข้ากันดีเลย
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว
ตัวปากกาขนมปากกาก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆ
ปู่ขาอันนี้มันเปรี้ยว
กระดาษรสชาติโคลา
ปู่อันนี้มันเปรี้ยวมากเลย
อร่อยจังเลยอ่ะ อันนี้รสอะไรรสโคลาใช่ไหมลูก
รสโคลาหนูชอบรส
ก็จะมีรสมีรสชาติของโคลาโคลานะ อ่ะต่อไปเราลองชิมรสสตรอเบอรี่กันรสชาติสตรอเบอรี่บ้าง
ค่ะคุณปู่
ดูว่ารสชาติเป็นไง ก่อนอื่นก็ใช้ไกลน้องๆต้อง
ระวังเดี๋ยวมันค่
ใช
มเดี๋ยวตัดมือ
ต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลนะจ๊ะ
Okay.
เดี๋ยวมือเลือดออกด้วย
อันนี้รสชาติอะไรสตรอเบอรี่ อันนี้ขนมนี้มาจากเยอรมันนะ
สตรอเบอรี่ เยอรมันเยอรมัน
ขนมจากเมืองนอกเลยนะเนี่ย จริงๆมันมีหลายรสชาติแต่ว่าเราหาซื้อได้แค่สี่รสชาติเท่านั้นเอง จะมีรสชาติโคลา
กับรสสตรอเบอรี่กับ
สตรอเบอรี่ รส mix berry แล้วก็รส tutti frutti นะจ๊ะ
โอ้โห คืออะไรอ่ะขอบคุณเหรอปุลา ปุลา วาดอะไรคะ
ว่าหน้าหนูไง
วาดหน้าหนูทำไมไม่เหมือนตัวตลกเลยเหมือนตัวตลกมากเลยอ่ะ
นี่ไงเหมือนหนูเลยแหละ
อี
ป่องๆเหมือนกันเลย
เนี่ยเหมือนหนูเลยมีผมมีหยิกๆด้วยอ่ะผม
อืม
เดี๋ยวปู่จะกินเปล่าๆดูนะ อืม
ไม่เสียตัวปู่เหรอ
กลิ่นสตรอเบอรี่เลยอ่ะ รสชาติมันเหมือนกินกระดาษจริงๆเลยนะ แต่มันเป็นขนมแล้วเนี่ยเขาทำเหมือนกระดาษเลยอ่ะดูเลย
หน้าตัวเองติดไปเลย
รสชาติมันจะหอมๆกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็ มันจะมีรสชาติจืดๆเหมือนเรากินกระดาษจริงๆเลยอ่ะ ต้องกินกันเนี้ยถึงจะอร่อยนะออกเปรี้ยวๆอร่อยดี กินกับกินกับขนมปากกานะอร่อย ใช่ไหมลูกเอาเปรี้ยวๆมันจะได้เข้าเข้ากันดีเลย อ่าเรามาชิมรสต่อไปกันดีไหม
อืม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 
เอารส mix berry ก่อนก็แล้วกันมาอ่าดูซิเป็นไง
ว้าว กินหอมบิ๊กเบอร์รี่มากเลย
อืม อืมกินเบอร์รี่กินเบอร์รี่นะจ๊ะ
ถูกว่าอะไร
ปู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ๋อปู่ว่าฝนตก
ถ้าฝนตกให้หนูไม่ได้ เสร็จหรือยังคะคุณครู
เสร็จแล้วค่ะ อ่าไปอะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณค่ะ
ว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณค่ะ
เราไปกินกันเลยครับ อืมอร่อยเนาะ กินเบอร์รี่เบอร์รี่ก็อร่อยนะจ๊ะ
Okay.
เนี่ยปู่ตกใจหมดเลยเนื้อหนูกินกระดาษจริงๆนะเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นขนมกินได้โอ้ปู่นี่โบราณโบราณแล้วเนี่ยสงสัย
เหมือนปู่เป็นคนโบราณเลย
อืม ปู่แก่แล้วว่าหนูไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยอะไรอะลูก
มันช็อกโกแลตเป็นเหรียญเงิน
เหรอ เอาเป็นช็อกโกแลตเหรอ
เป็นช็อกโกแลตของเหรียญเงินอันนี้จะมีรูปภาพอันนี้ไม่มีเพราะมันอันเล็กอยู่
อืม โอ้นี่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 ช็อกโกแลต เป็นเอลซ่าใช่ไหม
เอลซ่า
อุ้ยหล่น อ้ำ อืมอร่อยดีเราไปกินรสชาติต่อไปกันนะจ๊ะพุตตี้พุตตี้นะจ๊ะรสนี้ มาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง อ่า
เฮ้ย
นี่จดหมายการ์ดเหมือนเหมือนเหมือนการ์ดจดหมายเลยเนี่ย
หอมมากเลย
เฮ้ยเสียงเหมือนตดเลยว่า
ฮิหนูไม่ได้ตอด
แล้วเสียงดังปรัก
เสียงอันนี้
อ๋อปู่นึกว่าเธอตด
เสียงดัง ปึ๊ดปึ๊ดอู้ ปู่ว่าสวยจังเลยค่ะ หอมไหมหอมไหม น่ากินไหม อืม ปู่กินไหม
อือหือเธอเลียสักขนาดนั้นใครจะกินกินไปเลย
อร่อยนะ
ไม่เอาจ้ะ
อร่อยจังเลย
อร่อยเหรอ
อร่อยจ้า
อยากกินอีกไหม
อยากจ้า
เราก็ชิมสี่รสชาติแล้วนะจ๊ะ รสชาติก็ออกจืดๆหน่อย
Okay.
แล้วกินกับขนมปากกานี่ก็ รสชาติก็ดีขึ้นนะ อร่อยขึ้น น้องๆก็ระวังด้วย อย่าไปใช้ปากกาทั่วไปนะ มันกินไม่ได้ แต่อันนี้ปากกาขนมจุ๊บจุ๊บกินได้ นะจ๊ะ หาซื้อได้ในโลตัสก็มีนะจ๊ะ
เส
ทั้งขนมกระดาษนี่ก็อยู่ในโลตัสก็มีขายนะ หาซื้อมาทานกันได้นะจ๊ะ อ่า ฝากช่องหน่อยลูก
หาช่องปู่ย่าหลานกับน้องออลีน
อย่าลืมกด
ติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้ง กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป
ครับฝากช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ กับน้องออลีน เพื่อทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ เป็นกำลังใจของน้องด้วย ตอนนี้ออลีนมีเพื่อนน้อย มีผู้ติดตามน้อยช่วยกดติดตามกันนะจ๊ะ เยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย